สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพบกันเช่นเคยนะครับกับอินทผลัม in Thailand นะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมา ดูจั่นอินทผลัม นะครับสายพันธุ์อัมเฮ็ดดาฮานนะครับ ที่มีข้อดีอีกหนึ่งอย่างนะครับ ที่แตกต่างจาก สายพันธุ์อื่นๆนะครับบางสายพันธุ์นะครับ ข้อดี ที่ว่านั้นนะครับก็คือ ครับแกนกลางสั้นนะครับ นี่ครับแกนกลางของ สายพันธุ์อัมเฮ็ดดาฮานเพราะเนื้อเยื่อสั้นนะครับ เมื่อแกนกลางสั้นนะครับ ในช่วงที่ผสมเกสรหรือว่าขณะที่ผสมเกสรนะครับ เราไม่ต้องตัดแกนกลางออกนะครับท่านผู้ชมนะครับนี่ครับ แกนกลางสั้นนะครับ อาจจะเรียกอีกอย่างหนึ่ง ก็ว่าได้นะครับท่านผู้ชมคือ ไม่มีแกนกลางนะครับแต่ มีแกนกลางที่สั้น นะครับ แล้วแต่เราจะเรียกนะครับ มีทุกจั่นเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็มีลูกนะครับ ติดอยู่ที่ แกนกลางนะครับที่ผสมติดนะครับมีลูกยังสีเขียวอยู่นะครับ แกนกลางสั้นนะครับท่านผู้ชมนะครับแทบจะไม่มีแกนกลางนะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องตัดออกนะครับ จะเห็นได้ชัดเจนนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่ ก็ ไอจันล่าสุดนะครับจันล่าสุดคือจันสุดท้ายของ ต้นนี้ปีนี้นะครับ มีแกนกลางนะครับ เมื่อไม่มีแกนกลางแบบนี้นะครับเราก็ไม่ต้องตัดแกนกลางออกนะครับ ก็ส่งผลดีนะครับ ทำให้ ไม่มีโอกาสนะครับโอกาส แกนตรงนี้ติดเชื้อรานะครับ เมื่อเราไม่ตัดก็ไม่มีบาดแผลนะครับ ไม่มีบาดแผล ไม่เหมือนกับ สายพันธุ์บางสายพันธุ์นะครับ เมื่อ ตัดแกนกลางออกนะครับเพราะแกนกลาง บางสายพันธุ์จะยาวนะครับโดยเฉพาะบาฮีนะครับบาฮีเหลืองนะครับ ก็ต้องตัดออกนะครับ ถ้าไม่ทาน้ำยาป้องกันและกำจัดเชื้อรานะครับก็จะทำให้ ครับตรงแกนกลางนะครับหรือว่าปลายก้านจั่นนะครับติดเชื้อรานะครับ ทำให้ ปลายก้านจั่นนั้นแห้งนะครับ แห้งติดเชื้อราแล้วก็เน่าไปเรื่อยๆนะครับก็จะทำให้เส้นเกสรนะครับเกสร ที่อยู่ติดกับแกนกลางนะครับ พลอยแห้งไปด้วยนะครับแห้ง พอ เส้นเกสรแห้งนะครับ ก็ทำให้ลูกนั้นเหี่ยวนะครับเหี่ยวไปด้วยนะครับ แล้วก็ในบางสายพันธุ์นะครับท่านผู้ชมนะครับที่พบปัญหาได้บ่อยนะครับ คือตัดแกนกลางออกนะครับแล้วก็แกนกลาง ติดเชื้อรานะครับ แต่สายพันธุ์อัมเฮ็ดดาฮานนั้น ไม่เป็นไรนะครับท่านผู้ชมนะครับ ไม่มีโอกาสติดเชื้อรานะครับเพราะเราไม่ตัด แกนกลางออกนะครับ แถมก็ยังมี ลูกนะครับ ติดอยู่ที่แกนกลางด้วยนะครับ ลูกที่ผสมติดนะครับ แต่ว่าการเข้าสีนั้น ช้ากว่านะครับช้ากว่า ลูกที่มี ติดอยู่ในเส้นเกสรนะครับที่ไม่อยู่แกนกลางนะครับ ข้อดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ นอกจากรสชาติจะอร่อยหวานกรอบอร่อยแล้วไม่ติดฝาดแล้วนะครับ ไม่มีแกนกลางโอกาสที่จะ ติดเชื้อรา นะครับตรงแกนกลางหรือว่าปลายก้านจันทร์ก็ไม่มีนะครับ ทำให้เส้นเกสรแต่ละเส้นสมบูรณ์นะครับลูกไม่เหี่ยวนะครับท่านผู้ชมลูกจะไม่เหี่ยวนะครับ ถ้าบางสายพันธุ์ตัดแกนกลางออกนะครับ ถ้าไม่ทาน้ำยาป้องกันจากเชื้อรา ก็จะมีปัญหาเรื่อง เชื้อรานะครับติดเชื้อรานะครับ ลามไปเรื่อยๆนะครับลามไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ถ้ามี เส้นเกสรอยู่ใกล้นะครับ หรือว่าถูก เชื้อรานะครับ ถูกเชื้อราหรือว่าติดเชื้อราในโคนของเส้นเกสรนะครับก็ทำให้ลูกนั้น ในเส้นเกสรแต่ละเส้นนั้นเหี่ยวแห้งนะครับเหี่ยวแห้ง แล้วก็หลุดร่วงไปนะครับท่านผู้ชมนะครับ ข้อดีที่แตกต่างจาก หลายๆสายพันธุ์นะครับ สายพันธุ์อัมเฮ็ดดาฮานนะครับ นอกจาก จะ รสชาติหวานกรอบอร่อยไม่ติดฝาดแล้วนะครับ ไม่มีแกนกลางนะครับไม่มีแกนกลางก็โอกาสที่ติดเชื้อรานั้นก็ไม่มีนะครับท่านผู้ชมนะครับ เพราะว่าไม่มีบาดแผลนะครับ ที่เราตัด แกนกลางช่วงผสมเกสรออกนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็เป็นข้อดีนะครับ ที่แตกต่างจากสายพันธุ์อื่นนะครับท่านผู้ชมนะครับสายพันธุ์นี้ น่าปลูกเหมือนกันนะครับไม่มีปัญหาเรื่องระบบเชื้อรานะครับติดเชื้อราในแกนกลางที่ตัดออกนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณ ทุกความใจครับสวัสดีครับ นอกจากจะสีสวยกรอบอร่อยนะครับ ไม่ติดฝาดแล้วนะครับไม่มีแกนกลางโอกาสติดเชื้อราก็ไม่มีนะครับท่านผู้ชมนะครับ
Don't rush, a little crush. Don't need to worry about it. Don't need to figure it out. Don't rush.